จ้ายายดวนทักทายเนาะจ้ะวันนี้เนาะยายดวนพามาดูนะจ๊ะ ลูกบักพีพวนคนนั้นจ้ะ บ้านยายดวนไม่ค่อยมีปลานะจ๊ะไม่มีนะจ๊ะนี่เขาเอามาแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะน้องข้างร้านเนาะจ้ะ ยายดวนจะพามาดูมาชมนะจ๊ะว่าข้างในมันเป็นยังไงเนาะเขาบอกว่าให้กินกับ พริกเกลือเพิ่นว่า ดูมาชมกันเนาะจ้ะ อ๋อข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ จะเหมือน ลูกเสาวรสเนาะจ้ะเพื่อนบอก ยายดวนจะชิมดูนะจ๊ะ เปรี้ยวๆนะจ๊ะเพื่อน เปรี้ยวๆนะจ๊ะเหมือนเสาวรสเนาะจ้ะ ลูกสวยงามนะจ๊ะ บ้านยายดวนไม่มีปลานะจ๊ะก็เลยไม่ ค่อยจะเห็นนะจ๊ะ เก็บมาจากในป่าเขาว่าเนาะ มันเพื่อนๆมีบ่เนาะนะจ๊ะ เหมือนลูกเสาวรสเนาะ อร่อยอยู่ เปรี้ยวๆอ่ะ แซ่บๆจ้ะ แซ่บ มีเปรี้ยวๆนะ กินกับ พริกเกลือน่าจะอร่อยเนาะจ้ะเพื่อนเนาะ ทำพริกเกลือกินกัน จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณที่รับชมคลิปนะจ๊ะ หมักพริกพวน